เพราะคำบางคำจุดพลังให้กับชีวิตได้
หนึ่งคำเปลี่ยนชีวิตของนุ่นนะคะก็คือคำว่าทุกพลังทางสังคมเปลี่ยนแปลงสังคมได้จริงๆนะคะ
คำพูดที่ทำให้พจน์เนี่ยรู้สึกมีพลังเนาะแล้วก็แบบสามารถไปต่อได้ค่ะ ก็คือคำว่าแบบไม่เป็นไรสู้ใหม่ คือคำนี้ค่ะคือมาจากแบบครอบครัวของพจน์เอง
ถ้าจะคำที่เปลี่ยนชีวิตนะครับคำว่าลูกครับ ลูกนี่คือเปลี่ยนชีวิตเลย จากครั้งที่ไม่เคยมีลูกเนี่ย พอมีคำว่าลูกมีลูกเข้ามาในชีวิต มันก็จะมีคำนี้อยู่ในหัวตลอด
คือเราอยากให้มีความภูมิใจในความเป็นไทยของเราเอง ฉันเป็นกาแฟไทย ก็เลยเป็นที่มาของคำว่ามีไทย
แต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือ just do something about it คือเจอปัญหาปุ๊บ ไม่ว่าจะ problem อะไรก็ตาม do something about it
ขอเลือกคำว่า don't stop until you are proud อย่าหยุดนะ ไปต่อนะ อีกนิดเดียวก็จะได้ภูมิใจในตัวเองแล้ว นี่แหละค่ะ ก็เป็นแนวคิดที่ทำให้เราเป็นเราในวันนี้นั่นเองค่ะ
ร่วมค้นหาหนึ่งคำเปลี่ยนชีวิตที่ ดับเบิลยู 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 ดอท vipa dot me.